ประเด็นในวันนี้ยังหนีไม่พ้นเรื่องของการเมืองนะคะที่เรายังคงต้องติดตามกันค่ะ
ครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับมีการหารือกันระหว่างท่านนายกกับคุณสุเทพเทือกสุบรรณในฐานะผู้จัดการรัฐบาลที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับถึงปัญหาต่างๆแล้วก็การปรับครม.ซึ่งล่าสุดก็มีความชัดเจนออกมาแล้วนะครับซึ่งทางท่านนายกเองก็ตัดสินใจที่จะตัดสสกลุ่มโคราชแล้วก็กลุ่มสุรินทร์นะครับออกจากการร่วมรัฐบาลนั่นเองครับ
ค่ะซึ่งพร้อมกันนี้นะคะท่านก็ยังจะดึง2ตำแหน่งรัฐมนตรีกลับมาเป็นสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยค่ะ
ซึ่งในเรื่องนี้นะครับเป็นการเปิดเผยของนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้จัดการรัฐบาลครับซึ่งได้เข้าหารือกับท่านนายกภายในตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลซึ่งก็มีรายงานนะครับว่าแนวทางที่นายสุเทพเสนอต่อท่านนายกก็คือการตัดสสกลุ่มโคราชของว่าที่ร้อยตรีไพโรจน์สุวรรณชวีที่มีสสอยู่10คนแล้วก็สสในกลุ่มสุรินทร์ของนายเกษมรุ่งธนเกียรติที่มีสสในกลุ่มรวมกัน4คนออกจากโครงสร้างของรัฐบาลในขณะนี้ครับ
ซึ่งการตัดสินใจดังกล่าวนะคะก็จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์ค่ะได้โควต้ารัฐมนตรีเพิ่มขึ้นมาอีก2ตำแหน่งก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT นะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีจะต้องนำเรื่องนี้ค่ะเข้าหารือในที่ประชุมพรรคบ่ายวันนี้ค่ะเพื่อวางตัวบุคคลรวมถึงการทบทวนการทำงานของรัฐมนตรีในส่วนของพรรคหลังปฏิบัติหน้าที่มากว่า1ปีแล้วก่อนหน้านี้ค่ะนางนริศราชวานตันพิพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการพรรคเพื่อแผ่นดินซึ่งเป็นรัฐมนตรีในโควต้าของกลุ่มบ้านริมน้ำก็ได้เข้าพบกับนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะเพื่อขอให้นายกรัฐมนตรีปรับเฉพาะสสที่ก่อปัญหาเท่านั้นค่ะเพราะว่ากลุ่มบ้านริมน้ำไม่ได้เกี่ยวข้องกับการลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยค่ะ
ซึ่งทางด้านของว่าที่ร้อยตรีระนองรักสุวรรณชวีรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT แล้วก็แกนนำกลุ่มโคราชพรรคเพื่อแผ่นดินก็ยืนยันนะครับว่าการลงมตินั้นเป็นเอกสิทธิ์ของสสที่ตัดสินใจจากการฟังคำชี้แจงของรัฐมนตรีท่านต่างๆแต่ว่าก็น้อมรับการตัดสินใจของท่านนายกโดยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับ